สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะแบบ <coughs> วันนี้นะคะเราก็จะมาไปเที่ยวหิมะค่ะ แล้วก็เสียงเราอาจจะเห็บเห็บนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่ค่อยสบายนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็มาทำคลิปเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยลงคลิปนะ เพราะว่าเราต้องเรียนหนังสือค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยอันนี้จะเป็นแบบอุ้ยสวยมากทุกคนบรรยากาศสวยจี๊ดเลยอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมานั่งตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็นั่งนี้ทุกคนถ่ายรูปก่อน มีแต่ถ่ายรูปเนี่ยตลอดทางเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอไปตัดตอนถ่ายรูปเสร็จนะ ตอนนี้ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราเนี่ย อืม เรา เพราะว่าเรานะคะอัดเท่านี้มาเลย ไม่มีอะไรจะทำเลยมาทำคลิปแบบวิถ่ายไม่ทันอีกแล้วทุกคน ต้องเอาแบบท่าโพสหน่อยนะคะ หาก่อนหาก่อน นี่ฝันดีโอ้สวยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆถ่ายรูปเลยนะคะ ถ่ายรูป จืบชืบชืบชืบถ่ายรูปเลยนะคะทุกคน ถ่ายรูปเลย มันจะแบบแปลกๆอ่ะเดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปเออ snowman แบบหนึ่งนะคะทุกคน มันเรียกว่าอะไร snowman หรือว่าอะไรไม่รู้นะคะทุกคน ใครจะเรียกว่าอะไรก็ช่างมันนะคะ ทุกคน เราจะเรียกว่า snowman ก็เรื่องของเรานะคะ เราจะเรียกว่าหิมะก็เรื่องของเรานะคะอ่ะทุกคน อันนี้นะคะ มันจะแบบเอ้ย อันนี้เป็นร้านคาเฟ่นะคะ มันมีอะไรบ้างเนี่ย เอ้ย สวัสดีเอ้ยทุกคนอย่าเพิ่งบูลลี่เหรียญเรานะคะ ทุกคน <laughs> ทุกคนเราไปเหมาชุดมานะขี้เกียจเก็บตังค์อะขี้ช่วงนี้ขี้เกียจเก็บ เก็บเหรียญมากเก็บเซมด้วยเซมก็เอาไปซื้อทรงผมหมดแล้วนะคะ ทุกคนไม่ต้องไม่ต้องถามเลยนะคะ ซื้อทรงผมหมดแล้วนะคะ ทุกคนอ่ะเรานะคะเราก็จะไปทางไหนดีนะเราแบบไม่รู้จะไปทางไหนดีนะคะ ทุกคนเพราะว่าไม่มีอะไรจะทำมานี่ทุกคนอุ้ยเราจะเข้าไปอันนั้นทุกคนแต่ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ทุกคนเราเข้าอ่ะ เราอยากเข้าอุ้ยทุกคนแบบทำไมมันไม่มีสกีถ้ามีสกีก็คงจะดีเหมือนทุกคนเฮ้ยสนุกอะทุกคนนั่นแบบเฮ้ยเอาแค่นี้ก็ถ่ายรูปนะคะ เหมือนเราเป็นบ้าถ่ายรูปมากเลยนะคะไอ้ขนาดคนไปดวงจันทร์ยังไม่ถ่ายรูปขนาดนี้เลยนะอ่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะอ้าวยังไม่จบค่ะยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบจ้าแถมให้อีกก็ได้นะจะได้วนเหลืออีกเออโอเคจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า